สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวนั้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันพุธนี้ผมมีมาฝาก สอง อี พี นะครับ อี พี หนึ่ง สอง คู่ อี พี สอง สอง คู่ในศึกเดียวกันเลย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมเลกสอง ก็ง่ายๆครับ วันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมมีมาฝาก สี่ คู่อ่ะ นะ อี พี ละสองคู่ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี สอง อี พี สอง สอง คู่นะครับ สวิฟกับสโลวานปาติลาวา แล้วก็ลูโดโกเรกกับบังคานี่ นะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปคู่ระหว่างสวิฟ กับสโลวานปาติลาวาหรือเรียกสั้นๆว่าสโลวานก็แล้วกันนะ เป็นเกมเลขสองแข่งขันกันตอนตีหนึ่ง สนนราคาให้ทีมเยือนสโลวาน บุกมาต่อที่ครึ่งลูก สวิฟเป็นทีมจากลักเซมเบิร์ก สโลวานเป็นทีมจากสโลวาเกีย เกมเลกแรกเล่นในบ้านสโลวานปรากฏว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเกมดังกล่าวสโลวานนั้นก็ดันไปโดนใบแดง ในช่วงกลางครึ่งแรกนะ ก็อาจจะทำให้พวกเขา ด้อยคุณภาพลงจนเอาชนะไม่ได้ แต่แน่นอนครับ สกอร์ที่มันเสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ถือว่าหรือว่าทำให้เกมคู่นี้ยังคง ก้ำกึ่งสูสีห้าสิบห้าสิบไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบแต่อย่างใด ย้ายสถานที่กลับมาลงเล่นในบ้านสวิฟทีมจากลักเซมเบิร์กบ้าง นะมาดูว่าพวกเขาจะทำได้ดีสักขนาดไหนในเกมนี้ นะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่สำคัญตัดสินการผ่านเข้ารอบแล้ว สวิฟนะครับ ทีมจากลักเซมเบิร์ก ผลงานห้าเกมหลังสุดถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะ ก็ชนะสองเสมอสาม เกมลีกของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ หลายเกมแล้วด้วยนะ ในขณะที่สโลวานปาติลาวาพวกเขายังไม่เริ่มต้นเกมลีกนะครับ ยังไม่ได้เริ่มต้นเป็นเกมกระชับมิตรล้วนๆก่อนที่จะมาเล่น ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมเลกแรกนั่นแหละ ผลงานก็ยังโอเคครับ ชนะสี่เสมอหนึ่งในห้าเกมหลังนะ นี่คือภาพรวมๆ อย่างไรก็ตามสองพูดูแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย เลือกที่จะเชื่อใจเจ้าบ้านสวิฟทีมจากลักเซมเบิร์กปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วนห้าราย ช่องทีมเยือนสโลวานปาติลาวาทีมจากสโลวาเกียปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยครบถ้วนทั้งห้าราย ในขณะที่โอกาสเสมอปรับลดลงสี่ไม่ขยับหนึ่ง เพราะนั้นบอกเลยครับว่าตัวพูนั้นเชื่อว่า เจ้าบ้านดีพอที่จะไม่แพ้ในเกมนี้และก็มีโอกาสเอาชนะสโลวาน ปาติลาวาได้อีกด้วย ตัวแฮนดิแคปเป็นสโลวานปาติลาวาหมู่ต่อราคาที่ครึ่งลูก ตามชั้นทีมตามชั้นบอลตามประสบการณ์ในทีมยุโรปนะครับ แต่ก็ ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายเลือกเชื่อใจบอลรองสวิป ปรับราคาลดลงหมดเลยครับในช่องบอลรองเจ้าบ้าน นะครบถ้วนเลยห้าราย ในขณะที่ช่องทีมเยือนบอลต่อ สโลวานปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยเพราะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้ ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลรอง ส่วนรองสวิปครับ ทีมจากลักเซมเบิร์ก เป็นทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ ตัว สุดยอดของเราสิบดาว ตัวแรก ใน อี พี สอง ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สวนรองสวิป คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคป ลูโดโกเรกกับบังคานี่แข่งขันกันตอนตีหนึ่ง ลูโดโกเรกต่อที่ลูกครึ่ง ลูโดโกเรกกับบังคานี่แน่นอนครับเราพูดปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าโอ้ยลูโดโกเรกทีมใหญ่กว่าประสบการณ์ในยุโรป เพียบ นะเป็นทีมจากบัลแกเรีย นะเป็นทีมดังจากบัลแกเรียส่วนบังคานี่เป็นทีมอะไรเป็นทีมจากโคโซโว แต่ปรากฏว่าเกมแรกครับบังคานี่เจ้าบ้าน ลงเล่นในสนามเจ้าบ้านนะทีมจากโคโซโวเอาชนะลูโดโกเรกไปได้ สองประตูต่อศูนย์ ชนะ สองศูนย์ เลยนะ โอ้ยงานหนักเลยครับ งานหนักคืออะไรครับวันนี้ลูโดโกเรกกลับมาลงเล่นในบ้าน จะต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวและ สกอร์ สองศูนย์ คือขั้นต่ำนะ เพื่อที่จะเสมอกันนะ และก็ว่ากันต่อคือลูโดโกเรกต้องทำขนาดนั้นเลยต้องชนะ สองศูนย์ น่ะ น้อยกว่านั้นตกรอบมากกว่านั้นก็ผ่านเข้ารอบไปเลย ส่วนบางคานี่ขอแค่ไม่แพ้หรือแพ้ไม่ขาด มากพอที่จะผ่านเข้ารอบได้ อ่านะ มันนี้มันละครับบอลบัลแกเรียเจอกับบอลโคโซโวเกมแรกๆนี่ก็พลิกล็อก เจ้าบ้านถล่มขาดมา สองศูนย์ แม่ ลุ้นเกมนี้สนุกอย่างแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามที เจ้าทั้งห้าหลาย ปรากฏว่าส่องภูดูแฮนดิแคปแล้ว คาดการมองเกมคู่นี้หลังจบไว้ ชนิดที่ว่าอาจจะค้านสายตาเหมือนกัน เพราะวันนี้เจ้าไม่เชื่อใจลูโดโกเรกเจ้าบ้านเลยครับปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับลดลงทั้งหมดห้ารายครบถ้วน ช่องทีมเยือนบังคานี่นะทีมจากโคโซโว ห้ารายปรับราคาลดลงครบถ้วน ภูเลือกโอกาสเสมอกับโอกาสทีมเยือนครับแต่ไม่กลัวเจ้าบ้าน แต่แฮนดิแคปเป็นเจ้าบ้านต่อราคาลูกครึ่ง ซึ่งในเลทนี้เจ้า สี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องบอลต่อ และสี่จากห้ารายด้วยกันก็ปรับราคาลดลงในช่องบอลรองบังคานี่ เพราะฉะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ สวนรองบาคานี่ไว้ก่อนเลยครับ นะสวนรองไว้ก่อนเลย เพราะมีโอกาสที่จะเสมอได้ ชนะก็ได้ แพ้ไม่ขาดก็ได้ มั่นใจว่าพวกเขาดีพอที่จะกินราคา ส่วนรองบาคานี่ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สอง ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เพราะฉะนั้นใน อี พี สอง ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองคู่ จะว่าไปแล้วก็คือสวนรองทั้งคู่แหละ ส่วนรองสวิฟ นะที่ลงเล่นในบ้านเจอกับสโลวาน และก็ส่วนรองบาคานี่ที่ออกมาเยือนลูโดโกเร็ก ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ